ครับ สวัสดีครับ ปะกันแหมแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ วันนี้พาทุกท่าน เข้ามาอยู่ในบรรยากาศ เข้าหมายตกปลานะครับ อ่างเก็บน้ำ หมายธรรมชาตินะครับ แต่วันนี้พิเศษกว่าทุกวันหน่อยนะครับ ก็คือ ลองออกมาแต่เจ้าพอนะครับ ก็อากาศดีครับวันนี้ครับ หลังจากฝนตกไปแต่คืนนะครับ ก็ลงหมายเดิมนะครับ ที่เคยถ่าย ทำคลิป ให้ทุกท่านได้ชมไปนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับใครที่ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ บรรยากาศ ของการพักผ่อนนะครับ ทำกิจกรรมในสิ่งที่เราชอบนะครับ มีเวลาว่างนิดหน่อยก็ บ่เป็นหยังนะครับ ขอแค่ได้ออกหมายนะครับ ก็มาลองดูนะครับ บ่เกยมากำเตื้อนะครับ เวลาเจ๊าๆ จี้นะครับ ส่วนมากก็9 โมง 10 โมง เตี้ยงพ่องนะครับ แต่วันนี้นี่ออกเจ๊านะครับ ลองผ่อนะครับ แต่ว่ามาเจ๊าก็มีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือตะกี้มาถึงก็ปะ แหน่งนะครับ ปะแหน่งนะครับ เปิ้น ล้อม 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 แล้วก็ไล่นะครับ ไล่ กำลังออกไปนะครับ บ่ฮู้ว่า จะมีป๋าก่อนะครับ วันนี้นะครับ จะมีป๋าหื้อลุ้นก่อนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับ การหากินนะครับ ห้อมไผห้อมมันนะครับ เขาก็ ยวนๆ กันไปนะครับ วันนี้เขามาลง เบ็ดนะครับ วันนี้ผมเอาเบ็ดมาชุดน้อยมานะครับ ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ สี่ชุด ก็ ถ้าป๋าบ่กินก็แค่เก็บกลับบ้านนะครับ มาเอาบรรยากาศก็โอเคแล้วนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ถ้ามีป๋ากินก็พอได้กุ้ม กับข้าวนะครับ สักคาบสักมื้อนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู บรรยากาศนะครับ น้ำราบเรียบของเจ๊าวันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ผมลงหาดเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศนะครับ หน้าอ่าง นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมารอรุ่นด้วยกันครับ ครับผม หลังจาก ลงเหยื่อก้อนแรกไปนะครับ ก็ ยังดักปิ้งอยู่เลยนะครับ บ่มีสักน็อกสักแน็กเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ การตกปลา ถึงแม้จะมีเหยื่อนะครับ แต่เขาก็บ่สามารถบังคับให้ปลากินได้นะครับ ก็ รอนะครับได้แค่รอ นะครับ นี่แหละครับการตกปลา เป็นธรรมดานะครับ ครับ ตะกี้ เห็นมี ปลาเข้ามาสกิดไปทีหนึ่งนะครับ แต่ยังบอกกดเตือนนะครับก็ บอกว่าเป็น ปลาเป็นอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอรุ่นกันต่อไปนะครับ ครับผม เงียบสนิทเลยครับ ใครว่า มาเจ้านี่ป่ากินดีนะครับคิดพิษแล้วครับ ตอนนี้ลงเหยื่อสองไปแล้วนะครับ ก็ยังเงียบสนิทอยู่นะครับ ตะกี้เห็นปลายกระดิกกันหนึ่งนะครับก็ บ่มีอะไรอย่างมากเกินกว่านั้นนะครับ เงียบสนิท ครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ การตกปลา เราสามารถไปบังคับได้นะครับ เราพูดว่าตัวไอ้ปลา ในน้ำนะครับ มันจะมีหรือว่ามันจะกินบ่กินนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ การตกปลากับการ รอคอยนะครับเป็นของคู่กันนะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับบางครั้งนะครับ ตก นะครับอาจจะกินสะบั้นหันแหลกนะครับ แต่มาอีกวันหนึ่งนะครับ อาจจะบ่กินเลยก็ได้นะครับ หมายเดียวกันเหยื่อเหมือนกันนะครับ คือเราสามารถไปกำหนดได้นะครับว่าจะปลาจะกินทุกวันก็นะครับ บางวันอาจจะได้ปลานะครับแต่บางวันอาจจะไม่ได้ปลาสักตัวเลยก็มีนะครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของการตกปลานะครับ ซึ่ง มันอยู่คู่กับ คำว่าการรอคอยนะครับ รอคอยอย่างมีความหวังนะครับ สำหรับท่านที่ชอบในการตกปลานะครับ ก็จะคุ้นเคยดีนะครับกับบรรยากาศแบบนี้นะครับกับคำว่ารอนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้ยินมาก็คือเฮ้ย การตกปลานะครับการตกเบ็ด มันบาปนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับตี อู้นะครับ อู้ได้แล้ว ผมก็ได้ยินมานะครับก็ว่าการตกเบ็ดการตกปลามันบาปนะครับ ก็ มันก็เป็นสิทธินะครับมันก็เป็นความคิดของแต่ละคนนะครับ บางคนว่ามันบาป มันก็อยู่ที่ความคิดของคุณว่ามันบาปนะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมชอบ ในการตกปลานะครับ ชอบที่จะได้รอ และชอบที่จะ มีรุ่นนะครับ การตกปลาในความคิดผมนะครับก็เหมือนการทำประมงทั่วๆไปนะครับ วันนี้นะครับ การทำประมงทั่วไปก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงชีพนะครับเป็นอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ คนทำเพื่อเลี้ยงชีพนะครับ บางคนได้เยอะ ก็ทำเป็นอาชีพนะครับ ก็เอาไปขึ้นไปขายได้นะครับ สำหรับคนที่ว่ามันบาปนะครับ ก็มันก็เป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับ ถามว่าวันนี้มันจะมีสักกี่คนนะครับ ที่เกิดมาบ่กินเนื้อสัตว์เลยนะครับ นะครับ ก็บางคนก็อาจจะคิดเถียงว่า ก็กินเหมือนกันนะครับแต่บ่ได้ฆ่าบ่ได้หานะครับ ไปซื้อเอานะครับ ก็ไปซื้อเอาก็ถูกอยู่นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่คุณ ส่งเสริมให้การหาการฆ่านะครับ อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับพอดี <laughs> ได้ยินหลายๆกระแสนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็มันอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เจตนาของคน หาตัวนะครับ วันนี้ผม ชอบในการตกเบ็ดนะครับเขาก็มานั่งตกเบ็ด มานั่งตก แล้วก็รอนะครับแค่นั้นนะครับ ปลากินก็ได้เอาไปทำกับข้าวนะครับมันบ่ได้เยอะถึงแม่ขั้นว่าเอาไปขึ้นไปขาย เป็น หลายกิโลหรอกครับ วันนี้มานั่งรอนะครับขว้างเบ็ดแล้วก็นั่งรอถ้าปลากิน ก็โอเคนะครับได้ขับเข้าถ้าปลาบ่กินก็ ผิดหวังนิดหน่อยนะครับแล้วก็กลับบ้านแค่นั้นแหละครับ วันหลังก็มาใหม่นะครับ บ่มีอย่าง เยอะแยะแล้วครับ แต่สำหรับการตกปลานะครับ ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับ ก้าเบ็ดนะครับ และการออกหมายแต่ละครั้งนะครับ มันก็ต้องมีเหยื่อนะครับ เหยื่อ ก็ถังหนึ่งราคาหลักร้อยนะครับ แต่ละครั้งที่ออกหมายนะครับ บางครั้งก็ไม่ได้ปลาเลยก็มีนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> ว่ากันไปนะครับ นอกเรื่องนะครับ นอกเรื่องกันไปนะครับ ก็คือ รอป่าแล้วมันเงียบนะครับ เงียบก็เลยเพ้อเจ้อนะครับ ก็สำหรับท่านที่ คิดว่ามันไร้สาระก็ เลื่อนผ่านนะครับ เลื่อนผ่านไปข้างหน้านะครับกอไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่า ท่านที่ชอบตกปลาแต่ละท่านนะครับ ก็น่าจะคิดบ่ต่าง กันนะครับ ก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับ นี่ก็ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ยังไม่มี ป่ามาแตะต้องเตือนนะครับ ถ้าใครคิดว่ามาเอาหมายมาแต่เจ้านะครับโดยเฉพาะหมายนี่นะครับ แล้วป่าจะกินดีนะครับ ผมว่า <laughs> ผมคนหนึ่งแล้วครับที่คิดผิดนะครับ พอมาก็เจอ แหน่งเจออย่างอยู่แถวนี้แล้วนะครับ ก็คิดว่ามันป่าน่าจะตื่นนะครับ ตื่น ก็ สิ่งที่ทำได้นะครับ ก็คือต้องรอกันต่อไปนะครับ รอกันแบบมีความหวังนะครับ <laughs> อ้าวรอกันต่อไปครับผม ดูครับ ดูบรรยากาศ ผืนน้ำราบเรียบมากนะครับ แต่เบ็ดตอนนี้เงียบสนิทเลยครับ <laughs> เอาละครับเอาละครับ มีตอดครับมีตอด แต่บกดครับ มีรุ่นครับมีรุ่น มาแล้วครับ โอ้โห ตัวแรกครับ กว่าจะแตกได้นะครับ กว่าจะแตกได้นะครับ สุดยอด อ่ะ มารอลุ้นกันต่อไปครับ ผมตอนนี้ก็8:30แล้วครับ มาตั้งแต่6 โมงนะครับ 6 7 8 2 ชั่วโมงนะครับ 6 7 8 2 ชั่วโมงกว่าผ่านไปนะครับ เพิ่งได้ปลานิลไส้ ขึ้นมาแค่ตัวเดียวนะครับ เงียบมากนะครับ เงียบจริงๆนะครับ รอดูกันต่อไปนะครับ ผมเพราะว่า อาจจะอยู่สักไม่ถึงครึ่งวันนะครับ สายๆพอถ้ามันยังเงียบอยู่ก็ เดี๋ยวก็อาจจะกลับนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมีธุระไปต่ออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ครับพอดีปลาหลากนะครับ เปิดกล้องบัตตันนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ปลานิลไส้สวยๆครับ นี่นะครับ ไส้งามๆครับ ครับ พอดีเปิดกล้องมาตันตอนกินนะครับ <laughs> ก็โอเคแล้วครับ วันนี้ได้มาตัวที่สองไส้สวยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้กับข้าวแล้วนะครับ ก็รอดแห้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อไปนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ไส้สวยๆอีกตัวหนึ่งครับ กว่าจะกินได้ครับผม รอนานมากๆครับ ครับมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ไส้สวยๆครับ ตัวแล้วครับไส้สวยๆครับ ครับตัวนี้จะน้อยกว่าเปิ้นน้อยนึงนะครับ ผมตอนนี้ก็ กาท่อนครับ10 โมงกว่าแล้วครับ ก็ได้ปลาขึ้นมา 4-5 ตัวนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้วครับเริ่มมี ฝนตั้งเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เหยื่อก็ หมดพอดีนะครับ น่าจะเหลือ เม็ดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ตามที่ตั้งใจไว้นะครับมาประมาณครึ่งวันนะครับ แต่มาถึงครึ่งวันนะครับก็อยู่ประมาณ10 โมงกว่านะครับลงเหยื่อไปเปลี่ยนเหยื่อไป ก็ เหยื่อหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็ได้เวลา กลับบ้านนะครับ คือเดี๋ยวมีธุระต่อนะครับไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ ก็มาแค่ประมาณครึ่งวันนะครับ ตั้งใจไว้นะครับ คือตอนกลางวันมันฮ้อนนะครับ ฮ้อนจนทนบ่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกสักพักก็ จะส่งงานนะครับ ไปดูผลงานของวันนี้นะครับ รอดูอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับ มาลุ้นกันต่อไปครับ ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็คือมาประมาณ ครึ่งวันนะครับ พอนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันมันฮ้อนนะครับ ฮ้อนมากๆเลย นะครับ แต่ตอนนี้ก็พอดีแล้วนะครับ 10 โมงกว่า เหยื่อหมดแล้วนะครับ แต่ก็อีกอย่างหนึ่ง ฟ้าเมฆฝนนะครับ ขึ้นมาก้อนเบ้อเริ่มเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ไปดูผลงานของวันนี้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับ ครับ ก็ ท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูผลงานของวันนี้กันครับ แค่ครึ่งวันนะครับ นี่ครับ ผลงานของวันนี้ครับ ห้าตัว น่าจะพอกุ้มทำกับข้าวสัก มื้อหนึ่งนะครับ มาดูตัวส่งท้ายครับ นี่ครับ ตัวส่งท้ายครับผม ครับผม ครับท้ายนี้นะครับ ก็จะขอนำช่องทำไปเรื่อย เหนื่อยก็พักนะครับ ลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะไปทำอะหยังต่อ เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ